ประเทศไทยก็แค่ประเทศวุ่นวายที่ถูกกล่าวถึงในสื่อไม่ใช่เหรอ จะมีอะไรดีๆให้ไปดู เมื่อโรงเรียนประกาศจุดหมายปลายทางของการทัศนศึกษาคือประเทศไทย ฟานและเพื่อนนักเรียนหญิง จากโรงเรียนมัธยมชั้นนำของจีน ก็ส่งเสียงบ่นด้วยความรังเกียจสำหรับพวกเขาแล้ว ประเทศไทยเป็นเพียงเกาะเล็กๆ ที่เต็มไปด้วยข่าวลือในสื่อและเศรษฐกิจ ที่ซบเซาไม่คุ้มค่าเลยที่จะต้องเดินทางไป ช่างเถอะ ยังไงก็ไม่มีอะไรน่าตื่นเต้นอยู่แล้ว ถ้ามันน่าเบื่อเกินไป ฉันก็จะถ่ายรูปแล้ว โพสต์ลงโซเชียลมีเดียเพื่อเยาะเย้ยมัน ฟานเย้ยยัน เพื่อนร่วมชั้นของเธอก็เห็นด้วยอย่างรวดเร็ว ได้ยินมาว่าที่นั่นล้าหลังมากเลยนะ ถนนต้องสกปรกและวุ่นวายแน่ๆ พวกเขาเต็มไปด้วยความดูถูกและเยาะเย้ยต่อการเดินทางครั้งนี้ เตรียมที่จะเน้นย้ำความก้าวหน้าและความมั่งคั่งของจีนแผ่นดินใหญ่ และหัวเราะเยาะความไม่เจริญของประเทศไทย ภาพลักษณ์ของประเทศไทยในหัวของพวกเขา หยุดอยู่ที่รายงานข่าวที่เต็มไปด้วยอคติ และภาพจากละครโทรทัศน์เก่าๆ พวกเขาเชื่ออย่างยิ่งว่าการเดินทางครั้งนี้จะเป็นเพียงการพิสูจน์ความยิ่งใหญ่ของจีนอีกครั้ง หลายเดือนต่อมา ฟานและเพื่อนๆ ขึ้นเครื่องบินไปยังประเทศไทยอย่างไม่เต็มใจ พวกเขาไม่เคยคาดคิดว่าการเดินทางครั้งนี้จะพลิกผันความคิดที่ฝังหัวมาทั้งหมด หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา วันที่หนึ่ง ความตกตะลึงที่สนามบินและท้องถนน เครื่องบินลงจอดที่สนามบินสุวรรณภูมิ ฟานและคณะเดินออกจากเครื่องบินอย่างเฉยชาด้วยความเบื่อหน่ายในใจ บ้าจริง สนามบินเก่าๆ จะมีอะไรให้ดู ซินอี้ เพื่อนของฟานบ่น อย่างไรก็ตาม เมื่อพวกเขาก้าวเข้าสู่โถงผู้โดยสาร ทุกคนก็ตกตะลึง สิ่งที่อยู่ตรงหน้าไม่เหมือนภาพลักษณ์ของประเทศเล็กๆที่ล้าหลังอย่างที่พวกเขาจินตนาการไว้เลย โถงผู้โดยสารใหญ่มีกระจกใสสะอาดเป็นประกาย ประตูอัตโนมัติเปิดปิดอย่างเงียบเชียบและราบรื่น จอแสดงผลขนาดใหญ่ใช้วิดีโอประชาสัมพันธ์ความละเอียดสูง พร้อมป้ายบอกทางภาษาจีนตัวย่อและภาษาอังกฤษที่ชัดเจน โกหกนา นี่คือประเทศไทยจริงๆเหรอ สีหน้าของฟานแข็งค้าง สิ่งที่ทำให้พวกเขาตกใจยิ่งกว่านั้นรออยู่ข้างหน้า เมื่อฟานไปเข้าห้องน้ำ เธอพบว่าสภาพภายในเทียบได้กับโรงแรมห้าดาว ห้องน้ำถึงกับมีแสงสว่าง โถสุขภัณฑ์อัตโนมัติเบาะนั่งอุ่น อุปกรณ์ชำระล้างที่ทันสมัย กระเบื้องที่มุมห้องและพื้น ไม่มีคราบสกปรกแม้แต่น้อย อากาศยังหอมกลิ่นอ่อนๆ นี่สะอาดกว่าห้องน้ำที่โรงเรียนของเราอีกนะ ฟานสังเกตอย่างประหลาดใจ ตารางทำความสะอาดบนผนัง แสดงว่ามีเจ้าหน้าที่มาทำความสะอาดทุกชั่วโมง เมื่อพวกเขากลับมาที่โถงผู้โดยสาร ความประหลาดใจแบบเดียวกันก็ปรากฏบนใบหน้าของเพื่อนร่วมชั้น คนอื่นๆนี่เรามาเพื่อเยาะเย้ยสถานที่แบบนี้เหรอ ฟานหยิบโทรศัพท์ออกมา ตั้งใจจะถ่ายรูปหลักฐานความล้าหลัง แต่เธอพบว่าภาพที่อยู่ตรงหน้าทำให้เธอไม่สามารถเขียนข้อความเยาะเย้ยใดๆได้ได้เลย เพียงไม่กี่นาทีที่สนามบินสุวรรณภูมิ ภาพลักษณ์เหมารวมที่พวกเขามีต่อประเทศไทยก็เริ่มพังทลาย เมื่อขึ้นรถบัสเพื่อเดินทางเข้าสู่กรุงเทพมหานคร ฟานปลอบใจตัวเองว่า ไม่เป็นไร สนามบินต้องเป็นเพียงสวนที่ตกแต่งเป็นพิเศษเพื่อให้ดูดี พอถึงตัวเมืองแล้ว ฝั่งเรายังไงก็ต้องเจริญกว่า แต่เมื่อรถบัสวิ่งเข้าสู่ทางด่วน พวกเขาก็เงียบอีกครั้ง ถนนด้านนอกหน้าต่างสะอาดและเป็นระเบียบเรียบร้อย ทั้งสองข้างทาง เต็มไปด้วยอาคารที่มีการวางผังอย่างดี และพื้นที่สีเขียว เฮ้ พวกเธอสังเกตไหมว่าข้างนอกแทบจะไม่มีเสียงแตรเลย ฟานถามอย่างประหลาดใจ ในเมืองของจีน เสียงแตรที่บาดแก้วหู และการตะโกนด่าทอของผู้คน เป็นเรื่องปกติ แต่ที่นี่มีเพียงรถที่ขับเคลื่อนอย่างเงียบๆ และผู้คนที่ปฏิบัติตามกฎระเบียบ เมื่อเข้าสู่ตัวเมือง ซินอีชี้ไปที่นอกหน้าต่างแล้วตะโกน ดูสิ บนถนนไม่มีขยะเลย ฟานสังเกตอย่างละเอียด ไม่ว่าจะเป็นถนนหรือทางเท้า ไม่มีขยะให้เห็นเลยแม้แต่น้อย แม้จะมีป้ายห้ามทิ้งขยะข้างทาง แต่ถังขยะสาธารณะกลับมีน้อย ฟานเห็นพนักงานออฟฟิศที่สวมสูทใช้ทิชชูเช็ดจมูก จากนั้นก็ใส่ทิชชูใช้แล้วลงในถุงเล็กๆ อย่างเป็นธรรมชาติ แล้วเก็บใส่กระเป๋าเอกสารของตัวเอง โอ้โห เขายอมนำขยะกลับบ้านตัวเองเลยเหรอ ซินอี้กล่าวอย่างไม่เชื่อหู ถ้าเป็นที่บ้านเรา ทุกคนคงทิ้งลงพื้นไปแล้ว ไม่เพียงแต่ไม่มีขยะเท่านั้น แปลงดอกไม้ข้างถนนยังถูกจัดไว้อย่างเป็นระเบียบเรียบร้อย เก้าอี้ยาวในสวนสาธารณะสะอาดจนสามารถนั่งลงได้ทันที ฟานมองขวดน้ำดื่มที่ดื่มหมดแล้วในมือ ปกติเธอคงจะทิ้งมันทันทีโดยไม่ลังเล แต่ตอนนี้เธอกลับเก็บขวดใส่กระเป๋าเป้ของตัวเองอย่างเงียบๆ เอาล่ะ ตลอดหลายวันที่ประเทศไทยนี้ ฉันจะลองทำแบบพวกเขาดูบ้าง การกระทำเล็กๆนี้ทำให้ความคิดที่ว่า ประเทศไทยดูเหมือนจะเจ๋ง เริ่มก่อตัวขึ้นในใจของฟานอย่างช้าๆ วันที่สอง ความอบอุ่นของอาหารและผู้คน อาหารไทยก็แค่ของกินเล่นมันๆไม่ใช่เหรอ ได้ยินมาว่ารสชาติก็ธรรมดา ในเวลาอาหารค่ำ ฟานมองอาหารที่จัดวางอย่างประณีตบนโต๊ะอาหารด้วยความสงสัย เต็มใบหน้าตรงหน้าคือปลากระพง หนึ่งมะนาวที่หอมกรุ่น แกงมัสมั่นที่เข้มข้น และต้มยำกุ้งร้อนๆที่ส่งไอน้ำขึ้นมา ดูดีก็จริง แต่รสชาติคงไม่เท่าไหร่ ฟานใช้ตะเกียบคีบเนื้อปลาเข้าปากอย่างไม่เต็มใจและเต็มไปด้วยความไม่เชื่อ วินาทีต่อมา ดวงตาของเธอก็เบิกกว้าง นี่ นี่มันอะไรกัน อร่อยเกินไปแล้ว เนื้อปลาสดนุ่มนวล รสชาติของเครื่องปรุงรสลงตัว เน้นความสดใหม่ของวัตถุดิบอย่างสมบูรณ์แบบ ซินอีที่อยู่ข้างๆก็ลองชิมต้มยำกุ้งหนึ่งคำ เธอประหลาดใจและพูดว่า น้ำซุปนี่สดหวานจริงๆ ไม่เหมือนกับร้านแฟรนไชส์ที่เราเคยกินในจีนเลย พวกเขาซึ่งเดิมทีดูถูกอาหารไทย ตอนนี้กลับจมดิ่งอยู่กับความอร่อย เมื่อพวกเขารู้สึกตัว อาหารบนโต๊ะก็ถูกกวาดเรียบไปหมดแล้ว ฉันนึกว่าฉันจะกินไม่ชินซะอีก ฟานมองจานเปล่าอย่างไม่อยากจะเชื่อ คืนนั้น ฟานรีบส่งข้อความหาแม่ แม่คะ อาหารไทยอร่อยมากจริงๆ ครั้งหน้าเรามาเที่ยวประเทศไทยด้วยกันนะคะ แม่ของเธอส่งสติกเกอร์ตกใจกลับมา ลูกไม่ได้เกลียดประเทศไทยเหรอ ชอบเร็วขนาดนี้เลย ฟานหัวเราะและตอบกลับ ก็จริงค่ะ แต่หนูต้องยอมรับว่าของที่นี่อร่อยมากจริงๆ วันที่สามเหตุการณ์ไม่คาดฝัน และความเมตตาของคนแปลกหน้า วันที่สามของการเดินทาง ขณะที่พวกเขากำลังหยุดพักที่จุดพักรถบนทางด่วนระหว่างทางไป สถานที่ท่องเที่ยวถัดไป ฉันไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ ฟานบอกเพื่อนๆ แล้วก็เดินจากไป ห้องน้ำที่จุดพักรถก็สะอาดอย่างไม่น่าเชื่อ เหมือนกับที่สนามบิน แต่เมื่อเธอเดินออกมาก็พบว่ารถบัสหายไป รถบัสไปไหน เธอมองไปรอบๆ มีแต่รถบัสนำเที่ยวที่ไม่คุ้นเคยจอดอยู่ ฉันถูกทิ้งแล้วเหรอ ฟานรีบล้วงกระเป๋า แต่นึกขึ้นได้ว่าโทรศัพท์ของเธออยู่ในรถบัส ความตื่นตระหนกเข้าจู่โจม สีหน้าของเธอซีดเผือด นั่งอย่างช่วยไม่ได้บนม้านั่งในบริเวณพักผ่อน ในเวลานั้น คู่สามีภรรยาชาวไทยสูงวัยที่ดูมีอายุสังเกตเห็นเธอ และเดินเข้ามาหาน้องสาว ไม่เป็นไรนะ มีอะไรให้ช่วยไหม คุณลุงถามด้วยภาษาจีนกลางที่ไม่ค่อยคล่องแคล่ว ฟานรู้สึกเหมือนมีน้ำตาคลอเบ้าตา อธิบายสถานการณ์ของตัวเองด้วยภาษาอังกฤษและภาษาจีน ที่พูดติดขัด โอ้ แย่จังเลยนะ คู่สามีภรรยามองเธอด้วยความเป็นห่วง แล้วถามต่อว่า หนูรู้ไหมว่า จุดหมายปลายทางต่อไปคือที่ไหน ฟานส่ายหน้า เธอไม่รู้แม้แต่ชื่อโรงแรมหรือชื่อบริษัทรถบัส เมื่อเห็นฟานทำอะไรไม่ถูก คู่สามีภรรยาคู่นั้นก็ยิ้มและพูดว่า ไม่เป็นไร ถ้าอย่างนั้นเราจะขับรถไปส่งหนูเอง ได้ไหม ฟานประหลาดใจมาก เธอไม่เคยคิดว่าจะมีใครเต็มใจทำเช่นนี้เพื่อคนแปลกหน้าชาวต่างชาติ ไม่เป็นไรหรอก สบายใจได้ คุณป้ายิ้มอย่างอ่อนโยน ในรถ คู่สามีภรรยาใช้แอปแปล ภาษาพูดคุยกับฟาน แนะนำสถานที่ท่องเที่ยวในประเทศไทย และแบ่งปันประสบการณ์การเดินทางไปเที่ยวจีนของพวกเขา แม้ว่าการสื่อสารจะติดขัดเล็กน้อย แต่ความรู้สึกของฟานก็สงบลงเรื่อยๆ ทำไมคุณลุงคุณป้าถึงดีกับหนูขนาดนี้ ฟานอดไม่ได้ที่จะถาม คู่สามีภรรยาแปลกใจเล็กน้อย และตอบว่า การช่วยเหลือคนที่กำลังมีปัญหาไม่ใช่เรื่องที่ควรทำอยู่แล้วเหรอ นี่แหละคือน้ำใจของคนไทยไงล่ะ ฟานพูดไม่ออก เธอคิดถึงว่าก่อนเดินทางเธอเคยดูถูกคนไทยมากขนาดไหน และรู้สึกละอายใจอย่างยิ่ง ที่แท้ประเทศไทยก็เป็นประเทศที่มีผู้คนอ่อนโยนแบบนี้ เธอคิดหลังจากขับรถมาประมาณครึ่งชั่วโมง ในที่สุดพวกเขาก็พบรถบัสของชั้นเรียนฟานที่ลานจอดรถของสถานที่ท่องเที่ยวถัดไป ฟาน เธอหายไปไหนมา ซินอี้รีบวิ่งเข้ามาหาด้วยความเป็นห่วง ฉันถูกทิ้งไว้ แต่มีคุณลุงคุณป้าชาวไทยคู่หนึ่งช่วยฉันไว้ ฟานหันกลับไปโบกมือลาคู่สามีภรรยาในรถ พวกเขายื่นนามบัตรให้ฟาน และบอกว่าถ้ามีปัญหาอีก สามารถโทรหาได้ตลอดเวลา พวกเขาดีมากเลยนะ ไม่น่าเชื่อเลย ซินอี้พูดด้วยความชื่นชม ถ้าเป็นที่บ้านเรา คงไม่มีใครกล้าให้คนแปลกหน้าขึ้นรถง่ายๆหรอก ฟานพยักหน้า เธอซึมซับความเมตตาและความโอบอ้อมอารีของประเทศไทยอย่างลึกซึ้ง ประเทศไทยไม่ใช่ประเทศวุ่นวายที่ถูกกล่าวถึงในสื่อ แต่ในทางกลับกัน หลายๆ ด้าน พวกเขาทำได้ดีกว่าเรามาก เธอคิดในใจอย่างเงียบๆสีหน้าของเธอแตกต่างจากเมื่อไม่กี่วันก่อนอย่างสิ้นเชิง วันที่สี่ ประสบการณ์รถไฟความเร็วสูงที่มีประสิทธิภาพสูง ต่อไปเราจะเดินทางด้วยรถไฟความเร็วสูง เมื่อได้ยินคำพูดของอาจารย์ ฟานก็รู้สึกตื่นเต้นเล็กน้อย รถไฟความเร็วสูงก็คงเหมือนกับรถไฟความสามัคคีของเราใช่ไหม แต่ของเราต้องใหม่กว่าและเร็วกว่าแน่ๆเธอคิด แต่เมื่อพวกเขามาถึงชานชาลาของสถานีรถไฟความเร็วสูง ก็ต้องตกตะลึงกับภาพที่อยู่ตรงหน้าอีกครั้ง บนชานชาลา ผู้คนเดินกันไปมาอย่างหนาแน่น แต่กลับเงียบมาก ไม่มีใครส่งเสียงดัง ทุกคนเข้าแถวรอรถไฟอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อย ฟานมองนาฬิกา ยังเหลือเวลาอีก สามสิบ นาที ก่อนรถไฟจะมาถึง มันจะมาตรงเวลาจริงๆเหรอ ขณะที่เธอกับเพื่อนๆกำลังสงสัย รถไฟก็ค่อยๆ เคลื่อนเข้าสู่ชานชาลาอย่างเงียบเชียบและนุ่มนวล ในขณะนั้น เข็มวินาทีบนนาฬิกาของเธอ ชี้ไปที่เวลามาถึง ที่กำหนดไว้พอดี ว้าว ตรงเวลาเป๊ะเลย ฟานอตไม่ได้ที่จะอุทานออกมา เมื่อประตูรถเปิดออก ภายในตู้รถไฟก็สะอาดเอี่ยมอ่อง เบาะนั่งจัดวางอย่างเป็นระเบียบ หลังจากนั่งลง ฟานมองนาฬิกาอีกหลายครั้ง ยังเหลือเวลาอีกหนึ่งนาทีก่อนรถจะออก รถไฟน่าจะออกช้าไปสองสามวินาทีแหละ เธอคิดเช่นนั้น แต่เสียงประกาศในรถไฟก็ดังขึ้น รถไฟจะออกเดินทางตรงเวลา ทันทีที่เสียงประกาศจบลง รถไฟความเร็วสูงก็เริ่มเคลื่อนที่อย่างมั่นคง ตรงเวลาเป๊ะ ไม่มีผิดพลาดแม้แต่นาทีเดียว ฟานเปลี่ยนความคิดที่มีมาในอดีตโดยสิ้นเชิง ทำไมระบบของประเทศไทยถึงทำได้แม่นยำขนาดนี้ เมื่อมองทิวทัศน์ที่พุ่งผ่านหน้าต่างไปอย่างรวดเร็ว ฟานได้สัมผัสถึงเทคโนโลยีและระดับวัฒนธรรมของประเทศไทยด้วยตัวเอง ฉันคิดมาตลอดว่าจีนพัฒนาเร็วที่สุด แต่ความมุ่งมั่นในรายละเอียดและความแม่นยำเช่นนี้ อาจเป็นสิ่งที่เรายังต้องเรียนรู้ การเดินทางกลับและการเริ่มต้นของการชื่นชม วันสุดท้ายของการทัศนศึกษา ฟานจัดกระเป๋าเดินทางในล็อบบี้ของโรงแรม สายตาเต็มไปด้วยความอาลัย เด็กสาวที่เมื่อไม่กี่วันก่อนแทบรอไม่ไหวที่จะกลับบ้าน ตอนนี้กลับหวังว่าจะได้อยู่ที่นี่นานกว่านี้ เฮ้ ครั้งหน้ามาเที่ยวประเทศไทยอีกดีไหม ซินอี้ถาม แน่นอน ได้เลย ฟานตอบโดยไม่ลังเล เมื่อเริ่มต้นการเดินทาง พวกเขาคิดว่าประเทศไทยเป็นสถานที่ที่ล้าหลัง และไม่คุ้มค่าที่จะไปเยือน แต่ความทันสมัยของสนามบิน ความสะอาดของถนน ความอบอุ่น และความเป็นมิตรของผู้คน ได้เปลี่ยนมุมมองของพวกเขาไปอย่างสิ้นเชิง ที่นี่สะดวกกว่าและสะอาดกว่าที่เราคิดว่าเยอะเลยนะ ใช่แล้ว แถมผู้คนยังดีมาก ดีจนเราไม่รู้จะทำตัวยังไงเลย พวกเขานึกถึงคนไทยที่พบเจอ ไม่ว่าจะสอบถามเส้นทางที่สถานที่ท่องเที่ยว หรือสั่งอาหารในร้านอาหาร ทุกคนต่างก็กระตือรือร้นและเป็นมิตร และประเทศไทยก็ปลอดภัยมากด้วย กลางคืนผู้หญิงเดินคนเดียวข้างนอกก็ไม่มีปัญหา ฟานนึกถึงตอนที่พวกเขาไปตลาดกลางคืน แม้จะเดินในซอยที่ผู้คนหนาแน่น ก็ไม่เคยรู้สึกกลัวเลยแม้แต่น้อย เมื่อกลับมาถึงประเทศจีน การเดินทางไปประเทศไทยในครั้งนี้ได้ทิ้งรอยประทับลึกไว้ในใจของฟาน กลับมาแล้วเหรอ ดูอารมณ์ดีจังเลย เที่ยวสนุกไหม แม่ของฟานที่มารับมองลูกสาวด้วยความประหลาดใจ ที่เห็นเธอดูสดใส สนุกมากค่ะ ประเทศไทยไม่เหมือนที่หนูคิดไว้เลย ที่นั่นสะอาดกว่าหลาย ๆ ที่ของเรามาก ๆ เลย ฟานพูดไม่หยุด แบ่งปันสิ่งที่เธอได้เห็นและได้ยินกับแม่ของเธอ พร้อมหยิบรูปภาพในโทรศัพท์ออกมา แม่ดูสิ ห้องน้ำที่สนามบินนี้ แล้วก็อันนี้ รถไฟความเร็วสูงของพวกเขา ตรงเวลาสุดๆ อาหารก็อร่อยมากด้วย แม่ของฟานฟังคำบรรยายของลูกสาวด้วยความประหลาดใจ นี่แตกต่างจากประเทศไทยที่เธอเคยเห็นในข่าวอย่างสิ้นเชิง หนูอยากไปอีกครั้งจัง ครั้งหน้าเราไปเที่ยวด้วยกันทั้งครอบครัวเลยนะคะ ได้สิ ฟังลูกพูดแบบนี้ พ่อก็คงสนใจด้วยแน่ๆ ในชั้นเรียนของฟาน ประเทศไทยเจ๋งมาก กลายเป็นหัวข้อที่ร้อนแรงที่สุด นักเรียนทุกคนที่เข้าร่วมการทัศนศึกษาต่างทึ่งในความสะอาด ความเป็นมิตร และความลึกซึ้งทางวัฒนธรรมของประเทศไทย ฉันอยากไปทำงานที่ประเทศไทยในอนาคต ฉันอยากจะสมัครเรียนมหาวิทยาลัยที่ประเทศไทย เด็กสาวที่เคยดูถูกและบอกว่า ไม่อยากไปประเทศไทย ตอนนี้กลับหลงรักประเทศนี้อย่างสุดซึ้ง เธอกำนามบัตรที่คุณลุงคุณป้าให้ไว้แน่น ตัดสินใจในใจว่าครั้งหน้า เธอจะพาครอบครัวไปสำรวจประเทศเกาะที่สวยงาม และอบอุ่นแห่งนี้อย่างลึกซึ้งยิ่งขึ้นสำหรับเธอแล้ว ประเทศไทยไม่ใช่เพียงจุดที่คลุมเครือบนแผนที่อีกต่อไป แต่เป็นสถานที่ที่คู่ควร แก่การเคารพและเรียนรู้ เด็กสาวที่เคยบอกว่าไม่อยากมาประเทศไทย ตอนนี้ก็เริ่มหลงรักประเทศนี้แล้ว คุณคิดอย่างไรบ้าง วิดีโอในวันนี้จบลงที่นี่ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกคนจะร่วมแบ่งปันความคิดเห็นในช่องคอมเมนต์ ขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้า